สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ก็นะครับพามาชม นะครับนี่ครับแปลงกล้วยปลูกใหม่ครับผม นะครับดีใจมากเลยครับ วันนี้ได้พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เป็นแปลงกล้วยนะครับณโรงเรียน นะครับ โรงเรียนของผมนี่แหละที่ศึกษาอยู่ครับ นี่ครับเป็นนะครับแปลงกล้วย นะครับที่ได้ปลูกไปเมื่อวันที่ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปด้วยและคุยไปด้วยนะครับ ปลูกไปเมื่อ นะครับวันที่8นะครับวันที่8วันอังคารที่ผ่านมาแหละนะครับ ผ่านมาก็ประมาณ 3-4 วันแล้วครับนี่นะครับ ตอนปลูก ผมไม่ได้ถ่ายครับ เพราะว่าผมก็มัวแต่ปลูกเนาะนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้ปลูกเสร็จแล้ว นะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ ได้มาเดินชม นะครับ ก็ พอประมาณนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปก็ได้3แถว นะครับ ฝั่งนี้3แถวแล้วก็ฝั่งนั้นที่ นะครับ ยังไม่ปลูกอีก2แถวก็รวมเป็น นะครับ แปลงกล้วยแห่งใหม่ที่ปลูกนี่ก็ประมาณ5แถว นะครับ นี่ก็นะครับได้ ไอชุดแรกนี้ที่ปลูกไปก็ประมาณ40กว่าต้นครับ นะครับ40กว่าต้น กล้วยที่ปลูกก็จะเป็นกล้วย เล็บมือนางครับ กล้วยเล็บมือนาง นะครับ กล้วยเล็บมือนางกับกล้วยน้ำว้าครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมก่อนนะครับ แล้วจะให้ไปดูต้นกล้วย นี่ครับ นะครับ มันก็วันนี้ก็นะครับไม่ร้อนครับ เป็นสัปดาห์แล้วครับ จังหวัดสุรินทร์ไม่ร้อนเลยนะครับ มีแต่แสงไม่มีแดดอากาศเย็นสบาย นะครับ นี่ก็ค่อนข้างนะครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างสำหรับผมนะ แต่ถ้าสำหรับคนอื่นเขาอาจจะว่า เล็กก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมว่ามันพอดี นะครับ นี่ นะครับ แปลงกล้วยแห่งใหม่ ได้พาเพื่อนๆมารับชมครับ ต้นกล้วยนี้จะเป็นนี่ครับ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าจะเป็นงี้ครับ อันนี้กล้วยเล็บมือนางไหน ผมจะเอาต้นใหญ่ๆให้ชม นะครับ ผมไม่กล้าเดินเร็วครับ เดี๋ยวลื่น จริงๆตรงนี้ก็จะปลูกตรงนะครับ แต่ว่านี่ นะครับ ฝนตกน้ำมันขังยังไม่กล้าปลูกครับ เดี๋ยวกล้วยมันเน่า นะครับ ก็เลยให้ดินมันแห้งไปก่อน แล้วคุณครูท่านบอกว่าเดี๋ยวจะ หาต้นกล้วยมาปลูกใหม่อีกนะครับ ผมก็ได้บอกครูบอกว่าครูครับ ผม ว่าอยากได้สวนกล้วยอะไรเงี้ย ในโรงเรียนเนาะแล้วครูท่านก็ใจดีครับ นะครับ ให้รถไถมาไถที่ให้ แล้วก็ซื้อต้นกล้วยหาพันธุ์กล้วยมาปลูก นะครับ ใจดีมากขอบคุณนะครับ เพื่อโรงเรียนของเรา ผมก็พร้อมที่จะช่วยดูแลครับ อันนี้ นี่ครับกล้วยน้ำว้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าพวก ไม่ใช่พวกสิขออภัยครับ ถ้าคนแก่ นะครับคนแก่เขาจะ ตัดอย่างนี้ครับ ทั่วไปนี่ เขาจะไม่ตัดต้นนะเขาจะตัดแต่ใบครับ เห็นไหมครับเขาจะตัดใบนี่อย่างนี้เลย นะครับแล้วเขาก็จะไว้ยอดให้ใบมันแตก อันนี้ 3-4 วันเองนะครับเห็นไหมแตกยอดใหม่แล้วแปลว่ารากเขากำลังที่นะครับเริ่มจะติด นี่เขาจะตัดงี้ครับตัดใบออก นะครับบางคนเขาก็ไม่ตัดแต่ถ้าเป็นผมนะครับตัดทั้งต้นเลยนะครับตัดทั้งต้นคุณครูท่านก็บอกอยู่บอกว่าเดี๋ยว ค่อยให้รากมันเดินดีก่อนแล้วค่อย นะครับเอาเคียวเอามีดมาตัดต้นให้ต้นมันงอกใหม่เพราะว่าวิธีการนี้มันค่อนข้างที่จะทำให้ต้นกล้วยสวยนะครับ ส่วนกล้วยนี้เป็นกล้วยเล็บมือนางครับ นี่กล้วยเล็บมือนาง นะครับ กล้วยเล็บมือนางก็ต้นกำเนิดเขามาจากภาคใต้ครับแถบภาคใต้จะมีกล้วยเยอะ นะครับอันนี้ภาคอีสาน ที่นี่ภาคอีสานก็ ไม่ค่อยจะมีนะครับกล้วยเล็บมือนางก็หาพันธุ์มานะครับดีมากเลย นี่ครับกล้วยเล็บมือนางครับ รวมๆทั้งหมดนี้ก็ กล้วยเล็บมือนางก็ได้20กว่าต้น30กว่าต้นอันนี้ก็ นี่ครับฝั่งข้างๆก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า นะครับข้างๆจะเป็นกล้วยน้ำว้านี่ครับ เยอะอยู่ครับนี่เยอะมากเลยครับเดี๋ยวจะนะครับอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับตอนที่ นะครับเขานะครับเติบโต นี่ครับก็ได้ปลูกใหม่แล้วเดี๋ยวผมก็จะอัปเดต1เดือนผ่านไป นะครับ2เดือนผ่านไปเป็นยังไงนะครับนี่ ได้พาเพื่อนๆทุกท่านมารับชมนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจนะว่าได้ นะครับผมจะได้มี นะครับโรงเรียนเราจะได้มีแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียน ที่สนใจผมก็ชอบนะเรื่องแบบนี้ นะครับ นี่ครับต้นเล็บกล้วยเล็บมือนางอันนี้ กล้วยน้ำว้าครับเดี๋ยวก็ ผ่านไปอีกประมาณสัก1อาทิตย์ ก็ค่อยมาตัดต้นเขาออกครับ นะครับนี่วันนี้ได้พาเพื่อนๆมาเดินชม นะครับผมเดินชม ไปด้วยกันแล้วก็คอย ดูความเปลี่ยนแปลง นี่ก็กล้วยเล็บมือนางเช่นกันครับ นี่ครับแตกใบกำลังเริ่มแตกใบเลยครับ นี่ครับเหลืออีกแถวตรงนี้ก็ เดี๋ยวก็จะได้หาพันธุ์กล้วยมาปลูกเดี๋ยวนะครับเกือบลืมเลยบางคนเขาบอกว่า ทำไมเองอะ ฮะปลูกกล้วยห่างแท้ ทำไมไม่ปลูกชิดๆตาม นี่ความเป็นจริงท่านนึกว่าถ้าต้นกล้วย เขาโตมาใช่ไหมครับมันก็จะแตกกอแตกเรื่อยๆแล้วถามว่าตรงที่โล่งๆนี้จะทิ้งไว้ไหมก็ไม่ครับไม่ได้ ทิ้งไว้หรอกเห็นหลุมนี้ไหมครับ เห็นหลุมไหมครับระหว่างกล้วยเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราก็จะหาพริกมะเขือ หรือไม่ตามร่องนี้ก็เอามันเทศปลูกก็ได้ นะครับใช่ไหมครับไม่ใช่ว่า จะทิ้งให้โล่งมีคนเขาบอกว่าเองหาอันนั้นอันนี้มาปลูกจะทิ้งให้โล่งทำไมก็ นะครับมันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนสิใครจะทำอะไรปุ๊บปั๊บเนาะครับก็ คนใจร้อนเขาก็อย่างนั้นแหละครับแต่ว่าเราทำอย่างเงี้ย นะครับอย่าไปคิดใจร้อนอะไรให้มากเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราโมแต่ใจร้อนมันก็ นะครับอยากให้แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง สำเร็จแบบรวดเร็วมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ถึงจะสำเร็จเหมือนเขาบอกว่า ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับแต่ถ้าช้าเกินไปก็ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ถ้าเร็วเกินไปก็ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันนะครับก็ต้อง พอดีพอดีนะครับผมนี่ นะครับก็ได้พาเพื่อนๆนะครับทุกคนมาเดินชมครับ นะครับผมรอติดตามกันนะครับว่า1เดือนผ่านไป จะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่ นะครับรับชมและเป็นกำลังใจให้ผม นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ